สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ที่สนใจด้านการถ่ายภาพทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่ อี พี สาม นะครับ อี พี สาม นะครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สิบ เคล็ดลับนะครับ ในการจัดองค์ประกอบภาพ และใครที่สนใจเกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ ติดตามช่องเราไว้นะครับ Go With Me และวันนี้ สิบ เคล็ดลับนะครับ ในการจัดองค์ประกอบภาพ จัดยังไงให้ดูน่าสนใจ ก็ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพัฒนาไปด้วยกันนะครับ เราจะนำเคล็ดลับต่างๆนะครับ มาบอก เพื่อนๆทุกคนนะครับ ทำให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยพัฒนาเกี่ยวกับการจัดองค์ประกอบภาพได้นะครับ และองค์ประกอบแรกนะครับ ก็คือตัวแบบองค์ประกอบนี้นะครับ มีความสำคัญอย่างไร ก็คือตัวแบบนะครับ สามารถที่จะสื่อสารให้เราได้นะครับ ว่ามีความหมายอย่างไรในภาพนี้ ของตัวแบบนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ เช่นนก คน สิ่งของต่างๆนะครับ ที่สามารถเป็นตัวแบบได้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าภาพนี้นะครับ มันไม่มีตัวแบบมันก็จะไม่สามารถสื่อความหมายตีความ แล้วก็ทำให้ภาพนั้นนะครับ ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ และก่อนจะถ่ายภาพนะครับ เราจะต้อง ถามตัวเองก่อนว่า เราจะให้รูปภาพสื่อสารอะไรกับเรานะครับ ถ้าเราตอบตัวเองได้ก็คือ ภาพนั้นนะครับ มีความหมาย เราไปดูภาพตัวอย่างเลยนะครับ และภาพนี้นะครับ เป็นภาพต้นไม้นะครับ ที่อยู่กลางทุ่งหญ้านะครับ เป็นภาพที่ เป็นตัวแบบชัดเจน เนื่องจากมีการจัดวางตัวแบบแสงฉากหลัง และก้อนเมฆที่ดำทะมึนนะครับ ด้านบนนะครับ องค์ประกอบทุกอย่างนะครับ เน้นที่ตัวแบบตรงกลางภาพ ทำให้ภาพนะครับ ดูสนใจนะครับ และมาที่องค์ประกอบที่สองนะครับ ก็คือ กฎสามส่วนนะครับ กฎสามส่วนนะครับ ทุกคนเคยได้ยินคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นองค์ประกอบที่จัดง่ายรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ภาพดูดี ดูน่าสนใจนะครับ และกล้องแต่ละรุ่นนะครับ มีฟังก์ชันในการจัดองค์ประกอบกฎสามส่วนด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เรานะครับใช้กล้องได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่กล้องนะครับจะแบ่งเป็นเฟรมเป็นกรอบขึ้นมาให้ที่หน้าจอนะครับ ซึ่งเราส่องเข้าไปเราก็จะมองเห็น เราสามารถ จัดวางองค์ประกอบได้ง่ายนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเส้น ตัดกันนะครับ หรือเราเรียกกันว่าจุดตัดเก้าช่องนะครับ ถ้าเราวางแบบนะครับ ไว้ที่จุดตัดต่างๆนะครับ จะทำให้แบบของเรานะครับ ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เราไปดูภาพตัวอย่างเลยนะครับ ภาพนี้ และภาพตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือถ่ายนกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีเส้นบางๆนะครับ แบ่งอยู่ที่จุดตัดต่างๆนะครับ ดังนั้นเราจึงจัดวางตำแหน่งนะครับ ดวงตาของนกไว้ที่จุดตัดนะครับ ซึ่งจะเป็นที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนนะครับ และเรามากันที่องค์ประกอบที่สามนะครับ องค์ประกอบนี้นะครับก็คือเส้นนะครับ เส้นนะครับเป็นองค์ประกอบที่ทรงพลังมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ จะทำให้ภาพนะครับ ดูน่าสนใจ แล้วก็ดึงสายตาเข้าไปมองที่ภาพนะครับ ที่เส้นนำพาไปนะครับ เส้นแนวตั้งนะครับ เป็นเส้นที่มาจากกลางเฟรมนะครับ แล้วก็ยิงไปที่ด้านหลังนะครับ เราเรียกว่าเส้นนำสายตานะครับ เส้นนี้นะครับจะทำให้ผู้คนนะครับ ดึงดูดความสนใจไปยังตัวแบบนะครับ แต่การใช้เส้นนะครับ ก็มีข้อควรระวังนะครับ ก็คือเราจะต้องไม่ให้เส้นเอียงมากเกินไปเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพนะครับ ดูแบบดูเอียงดูหมดความน่าสนใจไปนะครับ และภาพตัวอย่างครับที่เรานำมานะครับ ก็คือภาพทะเลทรายนะครับ เราไปดูภาพกันเลยครับ ภาพนี้นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีเส้นนะครับ ยิงเข้าไปหาภูเขาตรงกลางเฟรมเลยนะครับ อ่าเรามาดูภาพที่มีเส้นเราวางเส้นเอาไว้ให้นะครับ จะเป็นเส้นสีแดง อ่า เห็นไหมครับว่ามันจะยิงเข้าไปตรงกลางเลยครับ จะมีเส้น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 ต่างๆนะครับนำสายตาเราเข้าไปหา subject ตรงกลางนะครับ แล้วเรามาที่องค์ประกอบที่สี่นะครับ องค์ประกอบที่สี่นะครับ ก็คือความเรียบง่าย ความเรียบง่ายคืออะไรนะครับ เป็นองค์ประกอบที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามของมันไปนะครับ มันเป็นองค์ประกอบที่เรียบง่ายตามชื่อของมันเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องที่จะพยายามนะครับ ยัดสิ่งต่างๆ ให้มันดูแน่นเฟรม ดู ดูแน่นไปหมดอะครับ เราถ่ายแบบจัดองค์ประกอบแบบง่ายๆ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ ก็คือพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวกับต้นไม้นะครับ แบบซิลูเอตนะครับ ภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่มีองค์ประกอบแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะครับ หากเพิ่มองค์ประกอบอย่างอื่นเข้าไป พวกก้อนเมฆ นกบิน ภูเขา อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ภาพนะครับ ดูไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำให้ดูแบบแน่นจนเกินไปนะครับ และเรามากันที่องค์ประกอบที่ห้านะครับ ก็คือการสร้างเฟรมยังไงให้ดูน่าสนใจนะครับ หรือว่าการใส่กรอบให้ภาพนั่นเองนะครับ และองค์ประกอบนี้ครับ เป็นองค์ประกอบที่ง่ายๆนะครับ รวดเร็วนะครับ แค่เราใส่กรอบให้กับภาพนะครับ ทำให้ภาพนะครับ ดูโดดเด่นน่าสนใจ แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับ สิ่งที่เราอยากจะสื่อสารกับมันนะครับ และเรามาดูภาพตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ภาพนี้นะครับ และภาพตัวอย่างภาพนี้นะครับ เป็นการใช้ประตูนะครับ สร้างเฟรมให้กับภาพนะครับ ทำให้ทัชมาฮาลภายในรูปนี้นะครับ มีความชัดลึก มีความโดดเด่น และก็ชัดเจน เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะสื่อสารให้กับคนได้ดูภาพได้ชมนะครับ ทำให้ภาพน่าสนใจมากขึ้นนะครับ และองค์ประกอบต่อมานะครับ คือองค์ประกอบที่หกนะครับ ก็คือสัดส่วนภาพนะครับ องค์ประกอบนี้นะครับ ก็สำคัญเช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นการเปรียบเทียบนะครับ คือเราจะคือเราจะสร้างบริบทให้กับภาพนะครับ อย่างเช่น เราออกไปนอกบ้านนะครับ เราไปถ่ายภูเขา ถ้าเราถ่ายภูเขาเฉยๆ มันก็ จะไม่มีเรื่องราวไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็สามารถนำเอาพวกร่างกายคนชี คนตัวตนของเรานะครับ หรือว่าสิ่งของต่างๆนะครับ เข้าไปในภาพนะครับ เพื่อสร้างบริบทให้กับภาพนะครับทำให้เกิดการเปรียบเทียบเช่น เออ คนตัวเล็กนะ แต่ภูเขามันใหญ่มาก ก็คือเหมือนเราเปรียบเทียบสิ่งของสองอย่างครับ เรามาดูที่ภาพตัวอย่างนะครับ ก็คือภาพนี้นะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพภูเขานะครับ ถ้าหากไม่มีตัวแบบอยู่ด้านขวามือนะครับ มันจะทำให้ภาพนี้นะครับ ขาดเรื่องราวแล้วก็สัดส่วนของภาพนะครับ จะดูแบบไม่น่าสนใจนะครับ ไม่น่ามอง ถ้าหากว่าเราเอาคนนะครับ เข้าไปยืนในภาพนะครับ จะทำให้คนที่ดูภาพอยู่นะครับ สามารถนึกออกได้ว่าขนาดภูเขานั้นใหญ่โตเพียงใดนะครับ และองค์ประกอบที่เจ็ดนะครับ ก็คือความลึกของภาพนะครับ องค์ประกอบนี้ครับ ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ที่เราจะใช้ความลึกของภาพนะครับนำมาเป็นองค์ประกอบนะครับ โดยที่เราจะใช้ฉากหน้านะครับ ที่มีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็ฉากหลังนะครับ ที่มีความน่าสนใจนะครับ และเฟรมตรงกลางนะครับ จะเข้าไปผูกเรื่องราวนะครับทำให้ภาพนะครับ ดูเป็นภาพที่ดูมีมิติ เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยองค์ประกอบนี้นะครับ เราแนะนำที่จะใช้เลนส์วายนะครับ ในการถ่ายนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ภาพดูกว้างดูยาวดูลึก และเราสามารถนำองค์ประกอบต่างๆนะครับ ที่เราพูดไปก่อนหน้านะครับนำเข้ามาใช้ได้นะครับ เช่น เส้นนำสายตา การสร้างเฟรมให้กับภาพนะครับ เราสามารถนำเอามาใช้ในองค์ประกอบนี้ เราสามารถนำมา mix เข้าด้วยกันได้นะครับ และภาพตัวอย่างภาพนี้นะครับ เป็นภาพตัวอย่างที่ด้านบนฉากหน้าและกลางเฟรมนะครับ และด้านหลังนะครับทำงานสอดคล้องกันนะครับทำให้ภาพรู้สึกว่าดูมีมิติมีสัดส่วนแสงแดดที่สาดเข้าไป ทั้งฉากหน้าแล้วก็ฉากหลังนะครับ ก็ช่วยให้ทำให้ฉากทั้งสองนะครับ ดูกลมกลืนไปได้นะครับ และเรามากันที่องค์ประกอบที่แปดนะครับ ก็คือมุมมองนะครับ มุมมองนะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้องค์ประกอบเราดูน่าสนใจนะครับ เช่นเรามีมุมมองที่แปลกๆนะครับ หากเราลองเปลี่ยนมุมมองภาพนะครับ มันก็จะทำให้ภาพนะครับ ดูแปลกใหม่ ดูน่าสนใจ ดู ดูมีอะไรเพิ่มมากขึ้น และสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือเราจะต้องดูด้วยนะครับว่าภาพนะครับ เราจะสื่อสารเกี่ยวกับอะไรนะครับ เช่นสิ่งของที่อยู่ในภาพอยู่ในเฟรมนะครับ เราจะต้องดูว่ามันคืออะไร เราจะเราจะสื่อสารออกมาเป็นแบบไหนนะครับ และการถ่ายมุมมองแบบแปลกๆ แบบแปลกใหม่ที่ไม่ใช่ระดับสายตานะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราไม่ควรที่จะทิ้งระยะห่าง เว้นช่องว่างหรืออะไรมากเกินไปนะครับ แล้วก็เราต้องดูในภาพด้วยครับว่ามันรกเกินไปหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นภาพตัวอย่างภาพนี้นะครับ ภาพนี้นะครับเป็นการจัดองค์ประกอบภาพโดยกดกล้องให้ลงต่ำนะครับ ให้เห็นรายละเอียดของฉากนะครับที่น่าสนใจนะครับ และยังมีเส้นไว้ที่มุมนะครับ ก็เป็นการไกด์แบบให้ผู้ที่ชมภาพของเรานะครับ สามารถมองภาพนะครับ ไปได้ทั่วทั้งภาพเลยนะครับ และเรามาที่องค์ประกอบที่เก้านะครับ ก็คือการมองเห็นนะครับ การจัดองค์ประกอบภาพที่ดีนะครับ ก็คือก็คือสายตาของเรานะครับ จะต้องมองภาพตั้งแต่หน้าเฟรมนะครับ ไปยันสุดเฟรมภาพเลยนะครับ โดยที่จะต้องไหลลื่นไม่มีอะไรมาบดบังสายตา ไม่ทำให้เรามันสะดุด มันจะทำให้ภาพนะครับ ดูน่าสนใจนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าแบบ เราเดินผ่านนะครับ เราก็ต้องเดินผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพลินมีความแบบเดินเพลินๆชมเพลินๆนะครับ ไม่มีอะไรมาทำให้เราสะดุดตานะครับ หรือมาบดบังวิสัยทัศน์ของการมองเห็นของเรานะครับ และภาพตัวอย่างนะครับก็คือภาพนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับลองจินตนาการนะครับว่ากำลังยืนอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกับกล้องนะครับ และเดินไปข้างหน้าเราจะมองเห็นได้ทั่วทั้งภาพทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ตรงกลางภาพนะครับ ไปถึงดวงอาทิตย์นะครับ โดยไม่มีอะไรที่มาขวางทางเดินเราไว้นะครับ และเรามากันที่เคล็ดลับสุดท้ายนะครับ หรือว่าองค์ประกอบสุดท้ายก็คือ อดทนและฝึกฝนนะครับ ช่างภาพทุกคนนะครับจะต้องแบบ พยายามอดทนและฝึกฝนกันเป็นปีๆก็ว่าได้นะครับ ไม่ใช่ที่จะประสบความสำเร็จภายในข้ามคืนนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ คือทุกคนนะครับจะต้องฝึกฝนแล้วก็อดทนนะครับ ส่วนใครที่กำลังจะท้อนะครับแบบ ไม่มีไอเดียไม่มีอะไรก็ย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆของตัวเองนะครับ มันจะทำให้เรานะครับเกิดการพัฒนาแล้วก็มีการฝึกฝนผลักดันตัวเอง เกิดพลังบวกเพิ่มมากขึ้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ความอดทนนะครับ ก็เป็นกุญแจสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้เรานะครับ ไม่ท้อมีความพร้อมที่เราจะต้องการฝึกฝน แล้วก็ในการพัฒนาของตัวเอง และสุดท้ายนะครับ ผมขอฝากไว้ว่า ไม่มีอะไรที่จะพัฒนาเราได้ดีมากกว่าที่เราจะพัฒนาตัวเองนะครับ ก็คือการฝึกฝนของเราไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราฝึกฝนเราก็จะได้ประสบการณ์ เราจะเกิดแบบ เออ เราจะเกิดแบบประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ให้เรานำมาพัฒนามาปรับใช้กับตัวเองนะครับ ส่วน คนที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ขอให้ เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะออกไปถ่ายภาพนะครับนำสามารถนำไอเดียนำองค์ประกอบนำองค์ประกอบต่างๆ ที่ผมพูดไปนะครับ ไปทดลองใช้ในการถ่ายภาพต่างๆนะครับ ก็ ส่วนใครที่ ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ Go With Me นะครับ เราจะมี เคล็ดลับความรู้ข้อแนะนำ สิ่งต่างๆนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ